ครับผมเช้านี้ก็กาแฟ หอมละมุน หอมมากๆกับ ดอกพุดสามสีนะ นี่แหละ เช้าๆเนี่ยโอ้โหกลิ่นเขาหอมฟุ้งไปทั่วเลย ดอกดกมากๆฮะต้นนี้ ก็ปลูกไว้เป็น10 ปีแล้วล่ะ เดิมใส่กระถางแต่นะกระถางแล้วมัน ไม่ไหวฮะมันเริ่มโตเขาก็เลยเอามาลงดินไว้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆนี้ก็ บรรยากาศของกาแฟที่หอมละมุนนะ ดอกของพุดสามสีนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับไม้มงคล นะที่ให้ดอกหอมนะ น้าเล็กก็ยังไม่ได้ขยายพันธุ์สักทีเลย หลายคนก็อยากได้นะ นี่ เป็นพุ่มอย่างเงี้ย ดอกเขาจะมีสามสีจะออกเป็นสี ขาวนะสีม่วงนะและสีออกชมพูชมพูนะ เขาเลยเรียกว่าพุดสามสี บรรยากาศ กาแฟเช้านี้ก็ดอกไม้สวยๆหอมๆทั้งนั้นเลย นะ ตรงนี้ก็เป็นดอกแก้วนะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกพุดสามสี ดูฮะ พอลงดินแล้วรากเข้าไปแบบ ได้ทั่วแล้ว ไม่ต้องดูแลอะไรเลย แค่รดน้ำให้อย่างเดียว เขางามเขาเอง ดูดอกของเขาเนี่ย มันจะออกเป็นสามสีนะเนี่ย แรกจะเป็นสีม่วงนะก็จะมีสี ออกแบบ ชมพูชมพูฮะเนี่ย จางๆนะ แล้วก็กลายเป็นสีขาว กลิ่นหอมมากๆเลยฮะนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าปลูกใครที่ชอบดอกไม้หอมๆเนี่ย ดอกสะพรั่งจริงๆ แต่ชุดนี้ถือว่าดอกน้อยฮะปกติจะขาวพลูเต็มไปหมดเลย ดอกกันใกล้ๆนะ นี่ฮะ ออกมาก็จะสีม่วงแบบเนี้ยเข้มเลย แล้วก็ค่อย จางลงไปเรื่อยๆนะจะมีส่วนที่จางๆไปนะ แล้วก็ค่อยจางๆไปเรื่อยๆจน คล้ายๆออกชมพูนะฮะ แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นสีขาวเนี่ย เหมือนคนละดอกเลยนะ นี่แหละครับก็ไม้สวยๆงามๆกันนะ ที่ชื่อว่าพุดสามสีนะเช้านี้นะเล็กก็พามาชมกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ